ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม New Eng Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับการสอบ V-NET นะฮะ ประจำวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พศ 2559 โอ้ย นี่ครับ ก็กำลังอยู่ในวิทยาลัยการอาชีพวิเชียรบุรีนะฮะ นี่ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะ
เป็นวัณโรคเหรอครับ
นี่ก็อยู่เพื่อนๆที่มาสอบ V-NET นะฮะ
ดีเจเป็นวัณโรคเหรอครับ
ไม่สบาย กินยาไป ครับ
สัก6 ชั่วโมง
นี่จะมาดูไหนดูเกมเศรษฐีเด้
มึงถ่ายเห็นมึงก็เอาเถอะ
เห็น มองไม่เห็นว่ะ
กูก็บอกมึงเลย
กล้องกูไม่ชัด นี่ก็จะมาที่ห้องน้ำครับ เยี่ยมชม นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกกินข้าวกลางวันกันด้วยแหละ แค่นี้แหละ